สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยังเล่นขำกันอยู่ไม่เปิดภาพเจอน้าค่อมครั้งสุดท้ายเผยคำพูดสุดประทับใจทำเอาช็อกไปทั้งวงการเมื่อเช้าวันที่ 30 เมษายนไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวนักแสดงดังน้าค่อมชวนชื่นแจ้งข่าวว่าน้าค่อมได้เสียชีวิตแล้วท่ามกลางแฟนและคนในวงการบันเทิงแห่ไว้อาลัยเป็นจำนวนมากซึ่งล่าสุดนักแสดงสาวใหม่สุคนธวาโพสต์ภาพที่เคยร่วมงานกับน้าค่อมชวนชื่นเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมข้อความว่าไว้อาลัยน้าค่อมนะคะรูปนี้เป็นรูปที่หนูไปถ่ายรายการแล้วเจอน้าค่อมเป็นวันสุดท้ายในวันที่ 6 เมษายนซึ่งรายการยังไม่ได้ออนแอร์เลยหลังจากนั้นก็มีข่าวน้าค่อมติดโควิดวันนั้นเรายังเล่นยังขำกันอยู่เลยน้าเป็นคนที่เอ็นดูหนูมากๆเจอทีไรก็จะทักทายเมตตาหนูตลอดวันนี้ขอให้น้าพักผ่อนนะคะน้าสร้างเสียงหัวเราะให้คนไทยทั้งประเทศมานานแล้วค่ะเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะผลงานของน้าจะอยู่ในใจหนูเสมอขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ